ในเรื่องของการขอขมากรรมค่ะ สามารถขอได้ในรูปแบบใดบ้างคะ
ตั้งสัจจะอธิษฐาน ในห้องพระในวัด ข้าพเจ้าก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน ผู้ใดที่เคยทำร้ายข้าพเจ้าเคยฆ่าเคยตีเคยด่าเคยทำร้ายอะไรก็ช่างอะ จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีตั้งแต่อดีตชาติโน้นอะ ถึงปัจจุบันเนี่ย ข้าพเจ้าโหสิกรรม ไม่ขอผูกเวร ไม่ขอผูกกรรม ล้างที่ตัวเองก่อนจบที่ตัวเองอะ พอจบตัวเองเราก็แผ่เข้าไป ใครเคย ทำร้ายเราหรือเราเคยทำร้ายใครนั้น ขออโหสิกรรมทำบ่อยๆนะ คนที่มีความรู้สึกว่า ทำอะไรไม่สมบูรณ์ ทำอะไรก็ มักจะไม่สำเร็จ สำเร็จก็ช้าอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ต้องหมั่นอธิษฐานพวกนี้บ่อยๆอธิษฐานบ่อยเพราะมันเป็นเศษของกรรมบางครั้ง เศษของกรรมคือความรู้สึกนั่นแหละ เป็นกรรมตัดรอน ในอาชีพในงานอะไรพวกนี้แหละ อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออโหสิกรรมมา ซึ่งกันและกันในการเวียนว่ายตายเกิดตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ไม่ขอผูกเวร ผูกกรรมกับใคร ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิด มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิด จากปัจจุบันไปอนาคต ประมาณนั้นแหละ
แล้วในการขออโหสิกรรม กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ต้องทำอย่างไรคะ
อืมยังมีชีวิตอยู่นะ ถ้าไปคุยกันได้ก็โอเค เหมือนกับเรากับเพื่อนเราเนี่ยเคยต่อยกันมานะพอไปบอกมันเออ โหสิกรรมไม่เอาเรื่องกันนะโอเคก็จบ เขาก็จบเราก็จบ
มีอีกกรณีนึงค่ะ คนที่เราจะขออโหสิเนี่ยค่ะ เป็นอัลไซเมอร์หรือว่าสมองไม่ค่อยรับรู้เนี่ยค่ะ เราจะขออโหสิกับเขาได้ไหมคะ
ได้ฮะ ขอได้ฮะ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเขามีลูกอยู่ฮะ ถ้าเขาตายไปแล้วก็ขอที่ลูกเขาแหละ ลูกที่เขามีนะชื่อเขาก็ได้